กีฬาโนกับแชมป์พีรพลคุณผู้ชมครับวันนี้แน่นอนไทยเจอเมียนมาฟุตบอลชายรอบชิงนะครับทุกช็อตเด็ดๆเดี๋ยวเราจัดไปแน่นอนแต่ก่อนจะไปดูผลคุณผู้ชมต้องบอกว่ารอบชิงนี้คือ 22 ปีแห่งความบังเอิญครับเพราะว่าเมื่อ 22 ปีที่แล้ว จัดที่สิงคโปร์เหมือนกันไทยเจอกับพม่าหรือว่าเมียนมาเหมือนกัน 22 ปีที่แล้วคนที่ยิงประตูชัยให้กับประเทศไทยแจ้งเกิดมาปีนี้เขาก็แจ้งเกิดแต่แจ้งเกิดในบทบาทอะไรต่างกันนิดเดียวแล้วที่สำคัญที่สุดคุณผู้ชมครับ 22 ปีแล้ว 2536 มาวันนี้ 2558 22 ปีห่างกันนะฮะแต่ปรากฏว่ามีนักเตะทีมชาติไทยที่นามสกุลเหมือนกันลงเล่นทั้งเมื่อ 22 ปีที่แล้วและ เมื่อคืนนี้ดราม่ามาก 22 ปีที่แล้วไทยในชุดน้ำเงินก็ชิงกับพม่าครับสกอร์เสมอกันอยู่ 3-3 ก่อนที่จะเป็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกองหน้าดาวรุ่งจัดไปโขกประตูชัยก่อนจบเกม 3 นาทีไทยเป็นแชมป์และ 22 ปีต่อมาครับซิโก้ก็กลายเป็นเฮดโค้ชของทีมชาติไทยนะครับแม้ว่าซีเกมส์ครั้งนี้จะไม่ได้คุมทีมด้วยตัวเองเพราะว่าติดภารกิจคุมทีมชุดใหญ่ก็ส่งผู้ช่วยมือหนึ่งอย่างโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์ซึ่งก็เคยเล่นบอลอาชีพที่สิงคโปร์มาคุมทีมชุดนี้ครับอีกหนึ่งความบังเอิญที่เกิดจากความตั้งใจก็คือเมื่อ 22 ปีที่แล้วมีนักเตะนามสกุลเดียวกันกับผู้เล่นในชุดที่ลงเมื่อวานนี้เลยนะฮะนั่นก็คือพ่อลูกตระกูลพ่วงจันทร์ นี่ครับคุณไพโรจน์พ่วงจันทร์นะฮะคนพ่อเป็นผู้เล่นในชุดเดียวกับซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองครับและ 22 ปีต่อมานะฮะเมื่อวานนี้ลูกชายครับนิวทิติพันธ์พ่วงจันทร์กองกลางวัย 21 ของเมืองทองก็เป็นคีย์แมนคนสำคัญเป็นไงมหัศจรรย์ปะ คุณผู้ชมครับในช่วงหลังๆประเทศไทยอาจจะโชคดีเพราะว่าศรัทธานั้นหายไปฉะนั้นเล่นไม่ดีเสมอตัวเล่นดีคือกำไรแต่มาวันนี้ในวันที่เขาโชว์ฟอร์มเป็นพระเอกนี่จะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในวงการกีฬาครับเวลาคุณลงแข่งแล้วคนทั้งประเทศกะว่าคุณต้องชนะและถ้าเกิดชนะได้นั่นหมายความว่า you are ของจริงไทยเมียนมาจัดไป รอบชิงครับกองเชียร์ไทยนี่มากันตรึมนะฮะ ไทยในชุดน้ำเงินนี่พับสนามบุกอย่างเดียวแต่ยังยิงไม่ได้ฮะก่อนจบเกมครึ่งแรก4นาทีเจชนาทิพย์แทงให้กับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ ต้องบอกว่าเครียดกันทั้งประเทศนะครับ เรารู้ครับเมื่อไหร่ลูกแรกมาเนี่ยเดี๋ยวไหลครับแล้วก็เปิดขึ้นหลังมา10นาทีใครจะไปเชื่อฮะกองหลังจัดไปธนบูรณ์เกษารัตน์ครับกองหลังตัวกลางแห่ง BEC เทโรครับหลังจากได้ลูกนี้เรารู้เลยว่ามันจบแล้วครับคุณผู้ชมครับ8นาทีต่อมาเจชนาทิพย์ใส่พานให้กับชนานันท์ป้อมบุปผาแปรด้วยซ้าย 2-0 ครับนี่เป็นประตูที่ 5 ทำให้เขาเป็นดาวซันโวของซีเกมส์ครั้งนี้นะครับ และก่อนจบเกม 13 นาทีครับพินโยอินพินิตตัวจี๊ดก็เชือดเข้าไป 3-0 บันเทิงใจครับ นี่ฮะโค้ชโชคทวี รวมไปถึงเมสซี่เจชนาทิพย์ไทยแลนด์ที่1 Happy Thailand คุณผู้ชมครับและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะชนะจะแพ้หรืออะไรก็แล้วแต่บอลนอกแค่สะใจบอลไทยต้องอยู่ในสายเลือดนะครับแล้วพรุ่งนี้ครับ 5 โมงนิดๆกลับมาพบกันใหม่กับผมแชมป์พีรพลสวัสดีครับ